อ่าสวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ตอนนี้เรามาเจอคลิปที่ห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี คุณเอ่ออ่าเรามาเจอคลิปที่ห้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณ นะครับ ในตัวชี้วัดที่สองแล้วอยู่ในตัวชี้วัดที่สองอยู่นะนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์อย่างง่ายใช้สื่อนะครับ ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและสามารถแก้ไขได้นะครับอ่ะใช้รูปแบบเดิมนะครับ แต่เรามีในใบงานนี้นะครับ มีรูปแบบ อ่ามีคำศัพท์ขึ้นมาหนึ่งคำนะครับ คือ G L I D E นะครับอ่า glide นะครับอ่านว่า glide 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 นะครับ glide หนึ่ง sec หมายความว่าไง glide เนี่ยภาษาไทยแปลว่าบินเป็นล่อน เครื่องล่อน นะครับ ก็คือ กระโดดนะครับจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง นี่คือการ glide นะครับ glide หนึ่ง sec หมายความว่าคุณบินล่อนเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวินาที บินหรือล่อนเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวินาที นะครับ บินหรือล่อนไปไหนใช้เวลาหนึ่งวินไปที่จุดของจุด x ในแนวแกน นอน y ในแนวแกนตั้ง นะครับ เราดูว่า x y สมมุติเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า อันนี้คือ x เราพูดตรงนี้กันนะว่า x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย นักเรียนก็มาดูจุดปะตรงนี้นะครับ x หนึ่งร้อยอยู่ไหน ตรงนี้ y หนึ่งร้อยตรงไหน อยู่ตรงนี้นักเรียนก็ปะ อ่าหนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยเพราะนั้น x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยคือจุดที่ ตัดกันตรงนี้ นี่คือ x หนึ่งร้อย x มาจากไหน x แนวนอนนี่เห็นไหม เอเส้นหนึ่งร้อยตรงนี้อ่า y อยู่ไหน y เส้นนี้นะครับ y หนึ่งร้อยจุดตัดก็คืออยู่ตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ไปจนตรงนี้นะครับ โอเค เข้าใจยัง เข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะนักเรียนไม่ตอบครู ไม่ตอบครูแล้วไม่สามารถตอบครูได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปอยู่ช่อง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ห้องช่องครูด้วยนะครับ กดติดตามช่องครูด้วยนะอ่ะมาต่อมาต่อกันเลย มาอธิบายกันต่อนะครับ เข้าใจแล้วนะคือการบินนะครับ คุณจะบินไปทิศทางไหนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ไปที่จุดตรงนี้ บินไปจุดตรงนี้ จุดปลายทางตรงนี้นะครับ เหมือนกับนกอ่ะนกบินจากกิ่งนี้ไปยังกิ่งหนึ่งจากกิ่งนี้ไปยังอีกกิ่งหนึ่งนะครับ นี่คือการกลายนะครับ ใช้เวลามีระบุเวลาด้วยนะครับอ่า โอเค นะครับอ่ะมาต่อกันอันแรกเลยไม่ใช่มาต่อมาเริ่ม อันนี้ไม่มีองศานะ ไม่มีองศามาให้เรียนปวดหัวนะ แต่มีจุดพิกัดมาให้เรียนปวดหัวแทนนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ปุ๊บ Open อ่า เจนคลิกก็คือเริ่มโปรแกรมนะครับ go to x ศูนย์ y ศูนย์ หมายความว่าไง หมายความว่าเริ่มที่จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ เริ่มที่จุดตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่า มาต่อกัน เขาบอกว่าเคลียร์ลบอะไรที่อยู่บนกระดานออกไปให้หมด อันนี้คืออะไร อันนี้คือเซตขนาดปากกาให้เท่ากับสิบนะครับจรดปากกาวางปากกาเริ่มทำการเขียนได้นะครับ อ่า เริ่มทำการเขียนได้ จุดปุ๊บ อ่า จุดไว้เลย บรรทัดแรกเขาบอกว่าให้กลายเนี่ย บรรทัดแรกนะ กลายหนึ่งวินาทีไปยังจุดที่ x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย ให้บินจากจุดเริ่มต้นนะ บินจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ไปยัง x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย คือตรงไหนลูก อยู่ตรงนี้ป่ะครับ นี่คือ x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย นะครับ นักเรียนดูนะ นักเรียนลองจดปากกาลองดูนะ นะครับ นี่คือหนึ่งร้อยนะครับ นี่คือหนึ่งร้อยเห็นไหม y ก็คือหนึ่งร้อยนะครับ มันเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมล่ะ มันเป็นเครื่องหมายบวก x ก็คืออยู่ทางขวา y ก็คืออยู่ทางบนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่นะ นะครับ x ก็ไปทางขวา x ก็ไปทางบน ถ้าเกิดไปทางซ้าย ซ้ายมันติดลบ ถ้าไปข้างล่างก็ติดลบ เห็นไหม อันนี้ติดลบ ติดลบ แต่อันนี้เป็นบวก เป็นบวก แสดงว่าอยู่ทางขวาก็อยู่ทางด้านบนนะครับ โอเค เขาบอกให้บินใช่ไหม บินยังไงล่ะ บินอย่างนี้เลย จุดนี้ไปยังจุดนี้ นี่บินมาละ บินมาละ บินมาละ อ่ะ ไปแล้วนะ ไปจุดนี้แล้วนะ อันดับแรกนะ อ่ะ ผ่านนะครูปากกา อันไหนทำเสร็จแล้วเรียนขีดทิ้งเลย นักเรียนจะได้ไม่ต้องงงสับสนนะครับ อ่ะ บินต่อ อันดับนี้ อ่ะ บินต่อเขาบอกว่าไปที่ x หนึ่งร้อย y y เท่าไหร่อ่ะ y ศูนย์ x หนึ่งร้อย y ศูนย์ มาหาจุดพิกัดก่อน x หนึ่งร้อย y ศูนย์ x หนึ่งร้อย ตรงนี้ y ศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงนี้ ก็บินกลับมาที่เดิม ก็บินกลับมาที่เดิมนะ เริ่มจากตรงนี้แล้วบินกลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วผ่านไปหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวผ่านไปแล้วนะ อ่ะ มากลายต่อ อันนี้ บินไปยังจุดศูนย์ศูนย์จุดเริ่มต้นที่เดิม อันนี้ก็คือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะ คุณครูงงอันนี้ x หนึ่งร้อย y ศูนย์เอา x ก่อน x หนึ่งร้อยตรงนี้นะครับ y ศูนย์ก็คือตรงนี้เพราะนั้นนักเรียนต้องกลับมาตรงนี้ x หนึ่งร้อย y ศูนย์ขอโทษทีครับ เออครูลบหมดเลย เมื่อกี้ไม่ตรงนี้อ่า x หนึ่งร้อย ตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ y ศูนย์ก็คือตรงนี้ y ก็คือจุดเดิม y ก็คือจุดเดิม y นี่คือ y ขนาด y นะครับ y เห็นไหม y ศูนย์นะครับ x หนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้เพราะนั้น x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยจะอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้นะ อ่าแล้วครูก็บินมากลับมาที่เดิม คุณครูบินกลับก็คือ บินบินมาจุดนี้ บินมาจุดนี้นะครับเสร็จแล้วอ่า นะครับอันนี้ ทิ้งไป อันต่อไปเขาบอกว่า บินไปที่ x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อย บินมาที่หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยอ่ะบิน หาจุด x ก่อน x y หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ x หนึ่งร้อย y หนึ่งร้อยคืออยู่ไหนอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ บินกลับมาบินกลับมา ก็เขียนมาทางนี้เขียนย้อน เขียนเริ่มจากตรงนี้นะเขียนกลับไป นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วขีดทิ้ง อ่ะตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนี้นะครับ กลายหนึ่ง y หนึ่ง sec to x ศูนย์ y ลบหนึ่งร้อยหา x ศูนย์ก่อน x ศูนย์ y หนึ่งร้อยอยู่ตรงไหน x ศูนย์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางรูปภาพนี้นะครับกลางรูปภาพนี้คือ x ศูนย์ y หนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้ y ก็คือตรงนี้ x ศูนย์ y หนึ่งร้อย ก็คือจุดนี้ x ศูนย์ y หนึ่งร้อยก็คือตรงนี้อ่ะเขาบอกให้กลายก็คือบินไป บินไปบินไปลูกบินจากตรงนี้ ลงมาข้างล่างนี้หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วขีดทิ้งเราขีดทิ้ง อ่ะกลายใหม่กลายหนึ่ง sec to x หนึ่งร้อย x ลบหนึ่งร้อย y ลบหนึ่งร้อยอ่ะ x หนึ่งร้อยนี่ตรงนี้ คุณครูก็อืม x ลบหนึ่งร้อยก็คือจุดนี้ปับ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  เฮ้ยตรงนี้ x ลบหนึ่งร้อย y ก็ลบหนึ่งร้อยก็คือจุดนี้ปับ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 จุดตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะ เขาบอกให้ทำอะไรครับ บินไป อ่าบินไปหนึ่งวิอ่าบิน อืมบินไปหนึ่งวิอ่ะบินบินบินไปหนึ่งวิ เสร็จแล้วทำไงต่ออันนี้ทำแล้วนะ glide to ไปที่จุดศูนย์ศูนย์เหมือนที่เดิมอีก จุดศูนย์ศูนย์ที่เดิมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้น นักเรียนก็ต้องบินกลับมาที่เดิมเริ่มจากตรงนี้นะบินกลับมาที่เดิม บินกลับมาที่เดิม โอเค ขีดค่า pen up คือยกปากกาขึ้น จบแล้วได้รูปไหน ได้รูปนี้ไหมครับ ลองคิดตามนะลองคิดตามนะแล้วลองทำตามคุณครูดูนะครับลองฝึกดูนะอ่ะ เรียบร้อยนะครับ คุณครูมีเซอร์ไพรส์ของนักเรียนเซอร์ไพรส์ให้ท้ายคลิปนี้ นะครับ ท้ายคลิปนี้คุณครูมีเซอร์ไพรส์ให้ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือนี่ นักเรียนคลิกดูไปในใบงานต่อไป แล้วดูโค้ดซิดูสคริปต์ดิ คุ้นๆไหม คุ้นๆไหมคุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังคุ้นๆไหมครับ ศูนย์ เก้าสิบ ร้อยแปดสิบลบเก้าสิบ เหมือนอันนี้ไหม เหมือนหน้านี้ไหม อ่า เหมือนหน้านี้ไหม เออเหมือนหน้านี้ไหมลองดูนะลองดูนะ ลองดูนะ ถ้าเหมือน นักเรียน ลอกได้เลยดูคลิปที่ สามได้เลยนะครับดูคลิปที่สามได้เลยแล้วลอกตามนะครับในรูปใบงานนี้ นะจ๊ะในใบงานนี้นะจ๊ะโอเคเนาะโอเคโอเคโอเคสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ